มีหุ้งข้าวแบบปันบาน เฮ้ดูข้าวก่อนดูข้าวก่อน อ่าใจน้ำนะ
กลางหน้ากลางตรงนะ
อืม
บ้านบ้านกลางตรงกลางหน้า เอ้ยหล่อนหล่อนหล่อน
อืมกอก้อย <laughs> กอก้อย วางกัด เสร็จจากวางปลา กุ้งกาว ทำกินนั่น ก็อยู่เทน้ำส่วนยางน้องปลิง มีโปมีเม ล้าน อ่านี่คือ วิถีชีวิตธรรมชาติ ส่วนยาง ส่วนยางหน้า โกกหัว อยู่ครบนะครับที่สมบูรณ์มากที่นี่ นี่คือบริเวณ ต้นยางนะครับต้นยางมีสวนสระข้างในปลูกไว้ หลังพึ่ง วันนี้เป็นเจ้ายุดยางนะครับไม่ได้ตัดเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน นี่คือบริเวณรอบๆน้ำนะครับ บริเวณรอบๆน้ำ ที่อยู่กันก็มีพ่อมีแม่ มีผม อยู่ในต้นยางสบายใจนะครับอยู่ในนี้ ห่างไกล ในเมืองมาจูธรรมชาติ ครับตอนนี้ก็ผมพามาดูอีกมุมหนึ่ง อ่าเป็นมุม กล้อง นาน้ำต้นยาง ที่ว่ามีเกลื่อนกล้อง มีปลาที่หากินเลี้ยงชีพอยู่ทุกวัน ปลามีหัวมีอะไรกัน มีปลามีอะไรก็ดุมสมบูรณ์นะครับที่นี่ นี่คือบริเวณรอบ รอบบ้านรอบน้ำต้นยางที่มาอยู่ อยู่ที่นี่ไม่มีผู้คนนะครับที่นี่ สบายมากเลย บริเวณที่นี้สบายนะครับ ไม่มีผู้คนนั่งไกลผู้คน ไม่มีรถไม่มีเรือไม่มีล่า มีอะไรก็เดินอ่ะ ใส่นะครับใส่เพิ่งเอาขึ้นมา กัดวางปลา อ่าตอนนี้ข้าวตำตาซุกนะครับข้าวตำตาซุก กำลังเดือดพุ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 ดพอดี ใครเคยทำดูชีวิตแบบนี้ครับ ยกมือด้วย มิ้นไม้ว่าดิบไม่รู้